เอซอลายทองที่เขาทำได้ตันที่สุดอะคือลายอะไรหรอ
หมายถึงที่เขาทำมาขายน่ะเหรอ
ใช่
อ่ะ ลายนี้เลยค่ะคดกิตตัน ฝั่งนี้เป็นแบบโป่งเล็กนะ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยด้านนี้คือแบบตันสุดๆ ซึ่งเขาเป็นลายเดียวกันนะ เดี๋ยวพาไปเปรียบเทียบให้ชมกันว่ามันเป็นยังไงขอลองเปรียบเทียบแบบไซส์น้ำหนักห้าบาทให้ชมนะ ฝั่งขวาคือเบนซ์กลม ฝั่งซ้ายคือลายคดกิตตันน้ำหนักห้าบาทเท่ากัน
จริงดิ
ใช่สิอ่ะไปลองวัดกันดูว่าหนากี่มิลห้าบาทนี่แค่ สามจุดห้า มิลเท่านั้นอ่ะ ส่วนเส้นนี้นะน้ำหนักเริ่มต้นที่สองสลึงแบบคดกิตตันและตันและตันมากๆ ลองใส่สร้อยคอนางแบบให้ชม
นี่สองสลึงหรือซอ
ก็ใช่อะสิ นี่คือตันแบบตันสุดๆเลยนะซอลองเทียบสองสลึงกับสองบาทให้ชมนี่ตันกับตันมาเจอกันเลยนะจ๊ะ
เฮ้ยตันจริงอะ
แต่ซอจะเทียบนะคะ ลายสองบาทตันๆนะ กับสองบาทแบบทั่วไปลายเบนที่เรารู้จักกัน และสองบาทตันนะ กับสองบาทแบบกึ่งโป่งลายเดียวกัน
เออเฮ้ยมันดูตันจริงๆเลยนะเนี่ยเส้นนี้สองบาททั้งสองเส้นเลยเหรอ
ไปแล้ว นี่ก็คือห้าบาทลายตันแบบตันตันและตันสุดๆของในบรรดาลายทองที่เขาทำได้ทั้งหมดลายนี้แหละคือตันสุดๆซอลองเอาห้าบาทแบบตันนะมาเทียบกับลายกึ่งโป่งเล็กน้อยแบบสามองค์ซึ่งเป็นลายคดกิจเหมือนกันอ่ะซอเทียบให้ดูอีกแบบลายตันสุดๆและลายกึ่งโป่งนะคะของคดกิจนะคะแล้วก็เป็นลายยอดนิยมคือลายแบบโปร่งคือน้ำหนักห้าบาทนะ
อยากดูสิบบาทอะซอ
สิบบาทหมดแล้วมีเก้าบาทห้าองค์นะคะห้าองค์หน้าแบบนี้เลยแบบลายตันสุดๆและด้านหลังแถมมาให้อีกองค์หนึ่งเป็นหกองค์ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้เป็นน้ำหนักแบบเลขมงคลเก้าบาทเก้าบาทหกองค์
แล้วสี่บาททำได้ไหมครับซอ
นี่ไงกำลังจะให้ดูอยู่นี่เลยเอานี่สี่บาทสั่งทำพิเศษเป็นลายแบบกึ่งโป่งนิดนึงนะเผื่อลูกค้าแบบห้อยพระแบบไซส์ขนาดกลางเนี้ยก็จะได้ดู balance เกินไปเพราะว่าถ้าตันมากๆบางทีพระมันอาจจะดูเล็ก
ตันสุดจริง